ครับนี่มาถึง ช็อป จะขึ้นหลุมสิบนะครับพักผ่อนกันนิดนึง นะครับ วันนี้ วันหนึ่งบวกเยอะนะครับก็เลยวันนี้เลี้ยงรอบวงเลี้ยงเลี้ยงหลุมเก้าฮะ เลี้ยงหลุมเก้ามาเลี้ยงหลุมสิบด้วยนะฮะ นะครับนี่เป็น ขึ้นหลุมสิบ นะครับ ข้างบนเป็นคลับเฮาส์นะครับ หาไม่เจอ
น้ำแล้วขึ้นมาดอกก็หก
อืม
หกมาเจ็ดเจ็ดเลย แปดมาข้างๆเก้ามาแล้วก็สิบ
นั่นสวยครับ
นี่
โอ้ย ขวาไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะยู
ไกลบ่อทราย คือตั้งใจบ่อทรายนะ
บอลไหนก็ได้ค่ะ ชอบบอลไหนลงเลย
เจาะซะพุนไปหมดเลย บอล
องคลักษ์เยอะมากเลยได้กินลุ่มเนี่ย สวยงาม โอ้โห
กลางแฟร์เวย์ครับเยี่ยมเยี่ยม
กินเป็นซอมบี้คิงดอมนะ
สวยงาม อ้าว ปลายซ้ายไหม
ถ่ายรูปไหมตรงนี้นาย มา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 ได้ เขาเรียกหัวหน้าผู้ตรวจกรม ไปแล้วพี่เอ็ม จับสองท่านรองครับ โอเคครับ ไปได้
ช็อตสองขึ้นกรีนค่ะหลุมสิบ สวยค่ะ
ช็อตที่สามของ หัวหน้าผู้ตรวจนะครับ ระยะน่ารุ้นนะครับ
สวยค่ะ
ไปแล้วครับสวยครับสวยครับ
สวยงามมาก
โอ้โหเยี่ยมครับเยี่ยมออนน่าจะออนครับ ครับปอหนึ่งช็อตสองครับขึ้นกรีนสวยครับ นะครับ ช็อตสองโด่งครับถึงนะน่าจะถึงไหม โอเค ช็อตสามนะครับ
ตั้งสี่มัน
อึ๊บสั้นไหม อึ๊บมา
slope slope
เอาเลยครับนายเอาเลยครับ ครับ ขึ้นนะ
ค่ะ ต้องติดขึ้นก่อนค่ะ แล้วไปลงปลาย
โอ้โหเบา
อืม โทษหนูอีก
เดี๋ยว
หนึ่ง ซ้ายค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เอาตา ได้ไม่ได้ตายนะ เล็งบ่อทรายพี่ตั้งใจบ่อทราย สายหน้าไหมสวยอยู่ไหมอยู่ไหมดู ไม่อยู่
ซ้ายสามบอลเลยค่ะ ตรง
ยี่ ยี่ได้ยี่สิบนี่ก็ไม่คุ้มกับความช้ำเลย
ไม่คุ้มค่าลูก
กับความช้ำที่ให้ไปหาลูกเนี่ย
นี่
ๆไปไหนวะ
ออกขวางเลยนะ
ข้างในปลอดภัย นี่
ดีที่เป็นช่องไฟ
ตีตัดไปแล้วข้ามไปแล้วค่ะ สวยงามมาก
โอ้โห
โอ้ขวาเลยอะ
ขวาเว้ย ขวาเยอะไปตรงนู้นนะ โอ้
อยู่ริมน้ำค่ะ ขึ้นมาแล้ว
ให้พ้น โอ้โห ไม่เลี้ยวแล้ววะ ไม่ขวา
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ เบอร์ดี้
เอาวงกะละมังคาถามิมา
โอเค
สวย
อือหือ
ปึ๊บไม่ลงเว้ย
มาหลุมสิบสองนะครับ ระยะระลักลุ้น จ่ายครับจ่ายตัวประกัน
นั่นเราก็ได้
แปด หลุมสิบสองพาสามนะครับ ร้อยเจ็ดนะครับ
เออดีนะไม่ออกพัตเตอร์ <laughs> ยุ่งเลย เอ้ยแต่ภาษาไม่ต่อไม่เหรอ นั่น
วางตัวค่ะนะวางตัว
เอามาแย่
ดูตังค์ไว้เลยกี่บาท
เอายี่สิบมาแย่
สวยครับ ดีบ้างเฮ้ยขวาไป
ไปแล้ว
นะคะ
เปล่าขวาเยอะไหม
ลงอ่อนหรือเปล่า
ไป
ออนออนก็เล่นจ่ายไม่จ่ายไง เงินเงินคุ้นคุ้น เงินคุ้นคุ้น นะ
ช็อตขึ้นกรีนค่ะ
สวยครับ
สวยงาม
ปึ๊บมา สวย
สวยงามมาก
โอ้ยจะไปตายด้วยทำไม
ตกทราย
อ่าใช่ไหม
ไปเลยเว้ย ไปเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่แล้ว
แรงดี
สวยไว้ยืด
โอ้
เอ้ย
ย
ไม่ลง
พัดลงใช่ไหมกับกับหัวหน้าผู้ตรวจเหรอ
ลงเพื่อชน ต้องลงเพื่อชนนั่นหนึ่งนะ
อืม
อ่า
ไม่ลง
โอ้ยดิ
อืม
มันขวาน้อยไปหน่อย
เริ่มพาไปแล้ว
โอ้ย
รอบขวาครับ
ใช่ตีดีๆตีให้เหมือนเพื่อนหน่อยค่ะ
เขาเล่นเล่นเล่นไม่เป็น
อืมใช่
สวยสวยตัดแล้วตัด
ดูนายก็โมโหไหมอะเขาตี
เล่นไม่เป็น
ค่ะ
ไปไปเลย
เอาเลย
สวยงามมาก ไปลุ้น เตะเข้ามาแล้ว ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ โอเค
มาเลยครับมาเลย
สวยงามมาก ช็อตสองค่ะ วางหน้ากรีนนะคะ โอเค
ได้ร้อยห้าสิบ
ไปไหนอะ
ขวาขวา อ๋อ
อยู่ค่ะ
ตัดสามนะครับ โอเค โอ้ยแรงอีกแล้ว เคาะไปก็รู้ เอ้ย อ้าวยิงคนละไม้ไว้
มาเราถือว่าเราเท่ากันนะ
อ่าเดี๋ยวแล้วกัน ไปลงก็
เฮ้ยถ้ากิน กินสองหลุมต่อราคามันจะลงแล้วพี่
<laughs> เพิ่งจะลุ่มแรกเองนะ
สวยงาม
ถึงไหม
อืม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 นั่น
เอาเอาให้ลงเอาให้ลง
ลงเพื่อชนะ
ลงเพื่อระดมทุน
ต้องอย่างน้อยประหยัดไปหนึ่งวะ อย่างน้อยประหยัดไปหนึ่งวะ
บัวไอ้บัวเลย
หลุมสิบห้าพัดสี่นะฮะ
รถติดอะไรทุกอย่างทุกอย่างอะเนาะแล้วเราก็ไปเล่นหลุมอื่นอะไรประมาณนี้ ไม่ทำไมมันเล่นหลุมอื่น
โอเค
ไม้ต้นนี้มันกระเด็นเข้า
หลุมสิบห้าค่ะ พาสี่นะคะ โอ้โห งา
มันโมโหแล้วเว้ยไอ้ยังมันโมโห
ม งาม
น้ำจริงปะ
ฮะ
นายอย่าไปยอมเขา อย่าไปยอม
ไม่ต้องตามเขาไป
โอ้โห ต่อให้ด้วยเห็นไหมออกเลข
ทำไมอะ
ยืมแป๊บนึง นี่
สวยงาม
โอ้
<laughs> สวยงามมาก สวยงาม ช็อตสามค่ะ ช็อตสองค่ะ ขึ้นกรีน สวยงาม
สวยครับสวยสวย
อ่อนไหม
on น่าจะ
อ่อน
on on แล้วสวย
เอาเลยเหรอ
on on on
สอง on นะคะ สอง on นะคะ
อ๋อพี่เรา สวยครับสวยโอเค
เสียงดังฟังชัด
จะอาจ
เสียงเพราะมาก
ไปต้องซัก
ตกไหม
จมไม่จมช้อนช้อนได้พี่
นั่น
สวยงาม ออนไหม
ไปนู่นแล้ว
โอ้โห
โอเค
นี่เนี่ยแข่งแข่งกับโปเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว เบรกดิ
ใช้พาเหมือนกันใช่ไหมพี่ ไปขวามา
ทำไมสองทุ่มกว่าเลยเหรอ
ครับนะผมออกออกวง
ตามตามเรามาสิบนาทีเอง
ฮะ
ครับ
สิบนาทีเราขึ้นมา
เออ
เห็นไลน์มันบอกถึงแล้วอ่ะ
จึ๊บ
โอ้โหนี่เจ็ดใช่ไหม นี่เจ็ดปะ
เบิ้ลใช่ไหม
ถ้าเจ็ดลงนี่ก็ยุ่งกันนะ
เฮ้ยแคดดี้รับแคดดี้รับผิดมั่ง
ขนาดปล่อยลงทรายบ้างอะไรบ้างนะ
ได้ได้ ระยะเราไปได้
ไม่ได้เลย
ลงทุนพี่ยิ้วนะ
โอ้โห ออกมาซ้าย
มองนับจาก
มาหลุมสิบหกพาสี่นะครับ
ตรงนี้เลยนะ
ระยะ สามร้อยสิบเอ็ดหลานะครับ
ยังไงมันก็ไม่ตกใช่ไหม
สวยครับ วันนี้ได้ทำงานนะครับหนึ่ง
สวยงาม
โอเคครับ วิ่ง เอ้ยอยู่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  สายไปสาย ช็อตที่สองนะครับอันหัวหน้าผู้ตรวจ โอเคครับ สวยครับ ทดลองช็อตสองนะครับ โอเคครับ
สวยค่ะ ตรง สวยค่ะ สวย โอ้โห ระยะน่าจะได้หน่อย
ต้องระเบิดหน่อย จดหามโอเค อยู่ครับอยู่ สวย สวยครับ สวยครับ สามนะครับ โอ้โห ปึ๊บ ตรงนี้ใช้ชิป ชิปอินนะครับ ดีครับ
ผมพัดได้ถึงเท่าไหร่ครับท่าน โปรหนึ่งครับ
ถึงเก้าแล้วคะ เออพัดเดียวนายหนูก็ลงแล้ว
เลยมาแล้ว ของติดการนะครับ ดูท่านรองนะครับ
พี่หมูพี่หมาก็กิฟอ่ะ
เอากิ๊บแล้วกัน
ก็กิฟใช่ไหมโอเค
ลงก็ดี
หลุมใหญ่
ขวาสองลูก
แรงแล้วครับ ยิงเพื่อกินพอหนึ่งนะครับ นี่เลยเลยเลยไหลไปอีกสองที อาจบให้จบ แต่เรา
เลยไปหาทางนู้นแล้วพัดกลับมาก็ได้
อืม
งั้นเลย
อืม พูดดังๆก็ได้พัดหกอ่ะ
ก็ เอ้า
เดี๋ยวผมจะยิงเบอร์ดี้
พัตเบอร์ดี้ค่ะลูกนี้
เดี๋ยวผมพัดอ่ะมีคนประกาศสัปดาห์แล้วนะ
แต่ไม่รู้จะออกอะไรนะ ยิงเบอร์ดี้ไม่รู้จะออกอะไร อย่างน้อยพาครับ ครับโอ้ง่ายจริง
กรวบโอ้โห ลองพัด
ง่ายคือ
ขยายรูให้ไง
ข้อสองก่อน
อย่างนี้ถ้าเล่นคู่กับ เล่นคู่ผ่านกันตี
กับใครพูดกับใคร
กับนายอิวอ่ะ มาคอยพัดให้นายอิวเนี่ย
ได้แค่พา
หลุมสิบเจ็ด เหลือสองหลุมสุดท้าย ตอนหนึ่งขึ้นก่อนนะครับหลุมสิบเจ็ด
หลักแดงไงนะ
ออกออกขวานิดนึง
โมโห
ทำไม ครูไม่ได้ออกครูก็ไหวแล้ว
ไปแล้วครับโอเค ขวา
อ้าว
ขวา คิวขึ้นช็อตสามนะครับ โอเคเพื่อน ตรวจขึ้น ช็อตสามนะครับไปแล้ว ไม่นะผลไหมผลไหม ผลไหม เอ้ย ข้ามไปแล้ว โอเคครับหนึ่ง
โอเคค่ะ
สามออนได้นะ โอ้โหตกขวาไปครับถึงไหมถึงไหม นี่
สวยงาม มีเฟดด้วย
อ่ายังยัง
ดีขึ้น
ลองดู
นะใช่ มันจะได้
ตอนนี้
แต่มันได้ไม่ตัด
ตกสายทุกหลุมจริง
มันจะได้เต็ม แต่หมดเวลาแล้ว
หลุดออกซ้ายไปแล
มีเว้ลาอยู่ค่ะลูกนี้ค่ะ
ว
ยังได้อยู่ค่ะ
นะดึงแบ็คสวิงให้มันไปทางขวามากขึ้น
ยังได้ลูก
ขวาบอซ้ายนิด
เนี่ยเอาให้ได้เหมือนสวิงเนี่ยลง ตึ๊บ เนี่ย
ไปไหนพี่อึ้งดูให้หน่อย
ตรงเก
อยู่ใช่ไหมสวยค่ะ
ิน
สวยงาม เป็นไงเรา
หมดแล้ว
แคดดี้บอกตีส่งๆไป
น้องประตรวจครับ ขุดดินกัน เป็นเอว เป็นเอวขึ้นจัดสอง ดูท่าจะวางหน้าน้ำเดี๋ยวเราไม้ห้าแล้ว เดี๋ยวเราไม้ห้าไปเลย วางหน้าน้ำนะครับ
ร้อยหกสิบข้ามน้ำนะคะ พาห้า อุ้ย
กลับมาครับ
สวยค่ะ ออน โอเค
วิ่งวิ่ง
โอ้ยแรงไหมอะ นายหนูบอกทางลง
แล้วก็มีกวนองค์ที่ขึ้นไป
เอายืนมา
แล้วก็มีกวน ไอ้เกียร์ไม่ได้ที่เกียร์ฝั่งนี้ป่ะ
หนึ่งสองสาม